โอเคนะคะ อย่างต้นคลิปที่ว่า อย่างชื่อคลิปเลย ที่เราจะมาสุ่มลาบูบูกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสุ่มลาบูบูกันว่าจะได้สีอะไร ให้ทุกคนทายนะคะว่าจะได้สีอะไร ให้ทายนะ จะได้สีอะไรนะ อยากรู้ว่าลุ้นลุ้นลุ้น อันนี้ก็จะเป็น ถุงสุ่มนะคะ ไม่มีกล่องมาให้นะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวที่เขาจะให้สุ่มนะคะ วันนี้ เราจะมาสุ่มลาบูบูกัน อันนี้นะคะอยากรู้ว่าเนี่ยจะได้สีอะไร ก็คอมเมนต์มาบอกเลยนะ 1 2 3 ชึบ ลิ้นสีเบอร์รี่ค่ะ เป็นสีชมพูนะ แล้วเราก็มาแกะถุงกันเลย ตัวถุงตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีตัวนี้ เป็นตัวนี้ให้ดูอยู่นะคะ ไอเนี่ย ไอตัวนี้นะคะ ก็จะเขามีรอยแกะมาให้เรานะคะ แล้วเราก็แกะไปเลย อยากรู้ว่าจะเป็นออกมาเป็นสีอะไรนะคะ อยากรู้ว่า ตัวลาบูบูที่เราทำมาเองนะคะ ก็จะไม่มีกล่องนะ เพราะขี้เกียจทำกล่อง <laughs> แล้วก็แกะตรงนี้ออกก่อนเลย เราจะได้สีมาลุ้นกันค่ะ ว่าน้องจะน่ารักหรือไม่ ว้าย ว้าย อายน้องน่ารักมากเลยค่ะ ดูน้องนี่น่ารักอ่ะ นี่น่ารัก เป็นสกุชชี่นะคะ ตัวที่เราทำมาก็จะเป็นสกุชชี่ลาบูบู เอาล่ะ ใครอยากให้เราทำมาสุ่มอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์บอกเลย อยากให้เราทำสุ่มคลายเบบี้หรือว่าอะไรนะคะ ก็บอกมาได้ในคอมเมนต์เลย น่ารักมาก หรือว่าอยากให้เราทำสกุชชี่อะไรก็ขอมาได้ในคอมเมนต์เลยนะ บ๊ายบาย